คนเก่าที่ทิ้งเราไปทำไมถึงกลับมาขอเราเป็นเพื่อนเหรอคะโอเคครูติฟันธงง่ายๆนะเขากำลังเก็บเราเข้าสต็อกอ่าเอาไว้สำรองหรืออะไรประมาณนี้กรณีนี้ถ้าเรายอมมากเกินไปจะกลายเป็นกินสองฝั่งเขากินคนใหม่ด้วยแล้วกลับมาเซ็กแล้วก็ไปกินกับเราด้วยหรืออาจจะได้ทรัพยากรจากเราไปด้วยซ้ำอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงแล้วมันเป็นอ่าเกมที่เดินตามธรรมชาติปกติอยู่แล้วนะแต่สิ่งที่เราต้องทำคืออะไรอันนั้นคือคำถามนะ ทีนี้มาดูวิธีการทำนะก็คือ ผู้ชายจะกลับมาใช่เราเปิดโอเพนตัวเองตลอดเวลาดูนะ อยู่อยู่ที่ว่าเราจะมีจุดประสงค์เอากลับหรือไม่เอากลับนะสำหรับคนที่เอากลับไปต่อ ผู้ชายจะมาหยอดเราจะมาพยายามทำดีกับเรานิดหน่อยเหมือนจะขอโทษขอโพยโอ้ยมันมันผิดพลาดวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้หลงหรือถูกอะไรถูกทำของใส่ไม่รู้ช่างแม่งแล้วแบบจะอ้างนะพอเป็นอย่างนั้นปุ๊บเนี่ย นั่นคือการลงทุนของผู้ชายที่จะแก้ตัวถูกปะการลงทุนของผู้ชายที่พยายามทำดีกับเรา เราก็ทำเหมือนตามน้ำไปนิดนิดหน่อยหน่อยอย่าอย่าตามน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แล้วผู้ชายจะรู้สึกว่าเฮ้ยโอเคโอเค ประมาณนี้แหละผู้หญิงก็จะกลับมาหาเราแล้วอีกอีกนิดนึงอีกนิดนึงเดี๋ยวน่าจะทำให้ทุกอย่างเป็นสำรองเป็นสต็อกของฉันได้หมดนี่คือการลงทุนเล็กๆจากแค่คำพูด เป็นไปเจอไปเลี้ยงข้าวหรือซื้อของให้นี่ขยายขึ้นแล้วนะ เข้าใจตรงนี้ปะ นั่นแหละคือการที่จะเอาผู้ชายของเรากลับมาให้เขาค่อยๆลงทุนกับเราทีละนิดแต่ถ้าเราไปบอกตรงเธอต้องซื้อของให้ฉันเธอต้องนู่นนี่นั่นฉันจะคืนดีคุณค่าต่ำผู้ชายไม่เอาเราเป็นของตาย แต่ถ้าเราชิวๆให้เขาลงทุนมาเรื่อยๆแล้วก็ เขาเรียกไงสะกดจิตให้เขาลงทุนมากขึ้นมากขึ้นจนถึงจุดหนึ่งปุ๊บ เขารู้สึกว่าคือมนุษย์เรานะถ้ามันจะลงทุน เบิ่มเบิ่มก้อนเท่านี้มันไม่ลงทุนหรอกมันถอยมันไปหาคนใหม่ถูกปะแต่ถ้ามันลงทุนแค่นี้ แล้วแค่นี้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 ขยับทีละขยักเดียว มันจะเกิดอาการที่สุดท้ายแล้วหยุดการลงทุนไม่ได้แล้วเมื่อถึงตอนนั้นความสนใจเริ่มมาอยู่ที่เราเอ๊ะหรือว่าฉันให้น้อยไปน้อยไปเวลาเขาไปอยู่กับผู้หญิงคนใหม่จะคิดถึงเราคิดถึงเราปุ๊บใจลอยผู้หญิงคนใหม่ toxic ใส่ toxic ใส่ปุ๊บไม่สบายใจก็มาอยู่กับเราพอมาอยู่กับเราแล้วยิ่งแม่ง toxic ยิ่งโวยวายยิ่งตามยิ่งอะไร ผู้หญิงคนอื่นผลักดันมาหาเราโดยที่เรา โอเคเริ่มพัฒนาตัวเองเป็นอยู่แล้วแต่ ไม่ต้องพัฒนาตัวเองอย่างหนักหน่วงแค่ทำให้คนอื่น toxic ใส่ครูติจะบอกให้นะกรณีที่ เขาทิ้งเราไปแล้วมีคนใหม่สมมุติว่ามีคนใหม่มาแย่งเราด้วยนะ สังเกตดีๆมันจะพยายามเปิดตัวพยายามทำอะไรแทนที่มันจะกดดันผู้ชายไม่กดดัน มากดดันเราพยายามกระตุ้นเราให้เรา toxic ใส่ผู้ชายแล้วผลักดันผู้ชายไปหาเขานี่เขาเป็นโดยธรรมชาตินะอันนี้เป็นธรรมชาติโดยที่อ่ะ ถ้าพูดตรงๆนะผู้หญิงจะเป็นเกมประมาณนี้อยู่แล้วแต่นี่กรณีนี้ที่เราเป็นผู้หญิงด้วยกันเราเลยวัดกันที่ความรู้และประสบการณ์อีกคนนึงประสบการณ์มากกว่าถ้าพูดกันตรงๆนะเรานิ่มกว่าเนาะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ key สำคัญคือทำให้เขาลงทุนทีละนิดทำให้เขาเป็นแหล่งสบายใจแล้วเขาสนใจเรามากขึ้นลงทุนกับเรามากขึ้นอีกอีกฝ่ายหนึ่งจะ toxic เพราะอย่าลืมเขาลงทุนไปแล้วนั่นเป็นของเขาแล้วพอเขาจะเสียให้เราเขาจะหยุดความ toxic ไม่ได้เหมือนกับที่เราเคยเป็นสำหรับคลิปนี้ครูติก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับส่วนใครต้องการไปต่อลงลึก เกี่ยวกับเทคนิคการเอาผู้ชายของเรากลับมาน่ารักโดยที่ไม่ต้องไปนั่งตบตีกับใครไม่ต้องไปนั่งกดดันหรือหยุมหัวผู้ชาย เอาแบบเนียนๆให้ผู้ให้ผู้หญิงอีกคนหนึ่งโวยวายแล้วก็ toxic ไล่ผู้ชายมาหาเราเหมือนกับตอนที่เราทำพลาดและไล่ผู้ชายไปหาเขา ไม่ทำข้อผิดพลาดทำให้ถูกต้องยังไงผู้ชายก็กลับมาไปลุยต่อในคอร์ส สิบเอ็ด Speed ได้เลยราคาปัจจุบันอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทต้องการสมัครคลิกลิงก์ไลน์แอดด้านบนโปรไฟล์กุฏิแล้วเข้าไปบอกต้องการสมัครคอร์ส อ่า สิบเอ็ด Speed โอนชำระ สองพันห้าร้อย บาทเข้าเรียนได้ดีสำหรับคลิปนี้ครูตี๋ก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับลุยกันต่อไป